สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
หมอบอกให้คุณเดินช้าๆ ใช่ค่ะ ฟังดูดี เป็นคำแนะนำที่ใครหลายคนก็พยายามทำตาม แต่เคยมีใครบอกไหมคะ ว่าจริงๆ แล้วการเดินที่ไม่มีจังหวะ ไม่มีใจอยู่กับก้าว อาจกลายเป็นแค่การขยับเฉยๆ โดยที่ร่างกายไม่ได้รับอะไรเลย แล้วใจก็ไม่ได้กลับมาหาตัวเองด้วยซ้ำ เดินไปเรื่อยๆ แต่เหมือนหัวใจยังนั่งอยู่ที่เดิม คุณเองก็อาจเคยรู้สึกแบบนั้นเนาะ เดินทุกวันแต่ยังรู้สึกเหนื่อย สมองไม่ปลอดโปร่ง อาจไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะเราแค่ยังไม่เคยเรียนรู้วิธีเดินให้เป็นจริง ๆ วันนี้เราจะมาลองฟังกันค่ะ ว่าเทคนิคการเดินแบบเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องเปลี่ยนตารางชีวิตเลย จะเปลี่ยนใจคุณได้ยังไงบ้าง แค่เดินแบบใหม่ก็อาจทำให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งค่ะ คนสูงวัยหลายคนเดินทุกวันค่ะ เดินในสวน เดินรอบบ้าน เดินตามคำแนะนำที่เคยได้ยินจากหมอหรือเห็นในทีวี แต่เดินเท่าไหร่ ใจก็ยังตื้ออยู่ดี เดินจนเหนื่อย แต่สมองก็ยังเหมือนเดิม ไม่ตื่น ไม่ปลอดโปร่ง เคยเป็นไหมคะ คุณเดินแบบที่คิดว่าควรทำแล้ว แต่พอกลับมานั่งก็ยังรู้สึกไม่ต่างอะไรจากตอนก่อนออกเดินเลย บางทีสิ่งที่เรากำลังเรียกว่าเดินเพื่อสุขภาพ อาจกลายเป็นแค่การขยับตัวแบบเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา โดยไม่รู้ว่าร่างกายไม่ได้รับอะไรใหม่เลย แล้วใจล่ะคะ ได้พักบ้างไหม หรือยิ่งเดินยิ่งรู้สึกว่าหัวยังหนักอยู่แบบเดิม คุณอาจไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เพราะความจริงก็คือ การเดินที่เราเคยเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ ถ้าไม่ได้ใส่ใจในจังหวะและวิธีจริง ๆ มันก็เป็นเพียงกิจกรรมที่ใช้แรง แต่ไม่ได้คืนพลังเลยแม้แต่นิดเดียว บางทีเราอาจจะเดินได้ช้าแล้วก็จริงค่ะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าควรจะก้าวอย่างไงแล้วก็ มันก็เหมือนกับเรากำลังฟังเพลงที่ไม่มีจังหวะ เดินแบบไม่รู้ว่าตัวเองกำลังก้าวเพื่ออะไร เดินแค่ให้ครบวัน หรือเพื่อได้บอกตัวเองว่าเราก็ออกกำลังกายอยู่นะ ซึ่งเอาจริง ๆ มันไม่ผิดหรอกนะคะ แต่ก็อยากให้คุณลองถามใจตัวเองเบาๆ ว่าเดินแบบนี้มันช่วยอะไรเราจริง ๆ หรือเปล่า หลายคนเดินทุกวัน แต่ยังเหนื่อยง่าย ยังรู้สึกเบลอๆ สมองก็ไม่กลับมา ใจลอยง่าย แถมบางวันยิ่งเดินยิ่งรู้สึกเหมือนหัวหนักขึ้นด้วยซ้ำเนาะ แล้วบางคนก็คิดว่าอาจจะเพราะอายุมากแล้วมั้ง เลยโทษตัวเองว่าไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อน แต่ความจริงอาจไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ คุณอาจไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่อาจเป็นเพราะวิธีที่เราเดินยังไม่ส่งพลังกลับมาหาเราเลยต่างหาก เดินไปโดยไม่มีจังหวะ ไม่มีลมหายใจร่วมด้วย ไม่มีใจที่อยู่ตรงนั้น มันก็เลยกลายเป็นแค่ร่างกายที่เคลื่อน แต่ใจยังนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลย เพราะงั้นลองมาดูกันหน่อยไหมคะ ว่าการเดินที่ดูเหมือนง่ายๆเนี่ยมันมีอะไรที่เราควรระวัง หรือเข้าใจใหม่บ้างหรือเปล่า บางทีเราอาจกำลังพยายามอยู่แล้วแหละเนอะ คุณเดินช้า เดินทุกวัน พยายามทำตามที่หมอแนะนำตามที่เคยอ่านมา เหมือนทำทุกอย่างถูกต้องไปหมด แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกเลยก็คือ ถ้าเราเดินผิดวิธีไปนานๆ โดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่แค่ไม่ได้ผลนะคะ มันอาจกำลังซ้ำเติมบางระบบในร่างกายเราอย่างเงียบๆด้วยซ้ำ การเดินที่ไม่ได้ใส่ใจจังหวะ หรือไม่มีการประสานกันระหว่างเท้า ลมหายใจและสมอง มันก็ไม่ต่างจากแค่ขยับเฉยๆ เหมือนร่างกายขยับไป แต่ใจยังอยู่กับที่ มันไม่ได้ส่งสัญญาณกลับเข้าไปในระบบประสาท ไม่ได้ปลุกสมองให้รู้ว่าเรากำลังดูแลตัวเองอยู่จริง ๆ นะ หลายคนที่ฉันเจอมาค่ะ เดินเป็นประจำทุกเช้า เดินจนกลายเป็นนิสัย แต่กลับรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น ใจลอยง่าย สมองไม่ปลอดโปร่ง และรู้สึกเบื่อกับการเดินไปโดยไม่รู้ว่าเดินไปเพื่ออะไร ซึ่งอาการแบบนี้ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะคุณ เพราะมันอาจบอกได้ว่าระบบการสื่อสารระหว่างร่างกายกับใจของเรายังไม่ได้เปิดช่องให้เชื่อมกันจริง ๆ เท้าที่วางโดยไม่รู้สึกตัว ลมหายใจที่ไม่ได้อยู่กับจังหวะ มันเหมือนกับกำลังเดินในความเงียบแบบไม่รู้ทิศ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าหลายวันพอเดินเสร็จแล้ว เหมือนยังไม่ตื่น เหมือนหัวกับใจยังหลับอยู่ต่อ ต่อให้ขยับร่างกายไปแล้วก็ตาม แบบนั้นล่ะค่ะ เขาเรียกว่าการเดินแบบขยับเฉยๆ เดินแบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ถ้าเราเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่เปลี่ยนอะไรเลย มันอาจทำให้ความพยายามของคุณ กลายเป็นพลังที่ถูกใช้ไปเปล่าๆ โดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ แล้วเคยไหมคะ ที่คุณเดินจนจบหนึ่งรอบ แต่รู้สึกเหมือนใจยังไม่เคลื่อนจาม เดินไปแต่สมาธิกลับลอยง่าย ใจวูบไว คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่หยุด เดินจนเหนื่อย แต่พอกลับมานั่น กลับไม่รู้สึกว่าร่างกายได้รับอะไรกลับมาเลย อาการแบบนี้เกิดขึ้นกับหลายคนค่ะ โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยน เหนื่อยง่ายกว่าก่อน หายใจตื้นขึ้น สมองเฉื่อยลงโดยไม่รู้ตัว บางคนบอกว่าพอเดินไปได้สักพัก เหมือนลืมว่าเริ่มต้นจากเท้าข้างไหน หรือว่าหายใจยังไงอยู่ อยู่นั่นล่ะค่ะคุณ คือสัญญาณว่าเรากำลังเดินโดยไม่มีจังหวะในตัว เดินที่ไม่มีการประสานระหว่างเท้า ลมหายใจและความรู้สึก มันก็เหมือนดูทีวีที่ไม่มีเสียง หรือฟังเพลงที่ขาดจังหวะไปครึ่งหนึ่ง สมองจึงไม่ถูกกระตุ้น ระบบประสาทก็ไม่รู้จะตอบสนองยังไง สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ การเดินที่ขาดจังหวะ ขาดการรับรู้ในขณะนั้น อาจทำให้ความเร็วของการเดิน กลายเป็นกับดักที่ทำให้หัวใจปรับตัวไม่ทัน โดยเฉพาะเวลาที่คุณลุกจากเก้าอี้เร็วๆ หรือเร่งเดินขึ้นบันได หัวใจที่ยังไม่ได้ตั้งตัว อาจเกิดอาการวูบ หน้ามืด สมองเบลอได้ง่ายขึ้นกว่าที่คิดนะคะ แล้วบางครั้งอาการพวกนี้ก็ไม่ได้มาจากโรคอะไรหรอกค่ะ แต่มาจากวิธีที่เราใช้ร่างกายในแต่ละวันมากกว่า คุณอาจไม่ต้องไปหาหมอเลยก็ได้ ถ้าแค่คุณรู้ว่าต้องเริ่มเดินยังไง ให้ตัวเองรู้สึกกับทุกย่างก้าวมากขึ้นนิดเดียวเองค่ะ บางครั้งเราอาจเข้าใจมาตลอดนะคะว่า การเดินคือเรื่องง่าย แค่ขยับเท้าให้ครบทุกวันก็พอ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้าม คือการเดินไม่ใช่การเคลื่อนร่างกายไปข้างหน้า แต่มันคือโอกาสเล็กๆ ที่เราจะได้กลับมาอยู่กับตัวเองทุกย่างก้าว คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาคุณเดินแบบไม่มีเสียง ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีคนคุยด้วย ใจคุณมันเริ่มนิ่งลงยังไง แค่เพียงคุณเริ่มฟังเสียงเท้าของตัวเอง เดินช้าลงนิด หายใจยาวขึ้นหน่อย สมองที่เคยว้าวุ่น ก็เหมือนเริ่มมีที่ให้วางความคิด ในญี่ปุ่นมีเทคนิคที่เรียบง่ายมาก ๆ ที่ผู้สูงอายุหลายคนใช้กันค่ะ เขาเรียกมันว่าการเดินอย่างรู้สึกตัว คือการเดินที่ไม่รีบ ต้องไปให้ไกล แต่ระหว่างที่เดิน เขาจะใส่ใจจังหวะเท้า ลมหายใจ และการรับรู้รอบตัวแบบเต็มๆ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเสียงแทรก เดินอยู่ในสวน ใต้ต้นไม้ หรือแม้แต่แค่ในทางเดินหน้าบ้านตัวเอง แล้วค่อยให้ใจกับร่างกายได้พูดคุยกันใหม่ เหมือนกลับไปซ้อมความสัมพันธ์ระหว่างหัวใจกับขาอีกครั้งหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงญี่ปุ่นหรอกค่ะ แค่คุณเริ่มสังเกตว่าเท้าข้างไหนก้าวก่อนตอนออกจากบ้าน ลมหายใจคุณสั้นหรือยาวแค่ไหนในแต่ละก้าว และใจคุณกำลังอยู่กับเสียงรอบตัว หรือเสียงในใจตัวเอง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนการเดินธรรมดา ให้กลายเป็นพื้นที่เงียบๆที่ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเองแบบเต็มๆ บางเทคนิคมันธรรมดาจนเราอาจไม่คิดเลยว่า มันคือหัวใจสำคัญของการเดินที่ดีค่ะคุณ อย่างการนับจังหวะในใจขณะเดิน แค่คุณลองนับว่า หนึ่ง สอง สาม ตอนสูดหายใจเข้า แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม ตอนปล่อยลมหายใจออกให้ยาวเท่ากัน ก็ช่วยให้จังหวะการเดินของคุณนิ่งขึ้น สมองหยุดว้าวุ่น และระบบในตัวคุณเริ่มประสานกันอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องพยายามเลยนะคะ หรือจะเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่เขาใช้กันในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุญี่ปุ่น เช่นการยิ้มเบาๆ ระหว่างเดิน ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ แต่รอยยิ้มเล็กๆ ที่เกิดจากจังหวะเดินนิ่งๆ จะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เชื่อมกับความสุข ความปลอดภัย และความสมดุลในร่างกายทำให้ทั้งท่าทางและการทรงตัวดีขึ้น อย่างที่เราไม่รู้ตัวเลย อีกเทคนิคหนึ่งที่หลายคนใช้แล้วบอกว่าช่วยได้จริง คือการวางเท้าแบบรู้ตัว คือคุณลองวางส้นเท้าลงก่อน แล้วค่อยๆ ให้ฝ่าเท้ารับน้ำหนักไปทีละนิด โดยไม่รีบไม่เร่ง แล้วสังเกตว่าเท้าแต่ละข้างแตะพื้นไม่เท่ากันหรือเปล่า แค่คุณใส่ใจแบบนี้แม้เพียง ห้า นาที ร่างกายก็จะส่งสัญญาณกลับเข้าระบบประสาทว่า เรากำลังกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วนะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้น โล่งขึ้น และมีสมาธิขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงเพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เพราะงั้นถ้าการเดินมันไม่ได้อยู่ที่เวลาหรือระยะทางอย่างที่เราเคยเชื่อ แต่กลับอยู่ที่วิธีที่คุณก้าวในทุกย่างก้าว งั้นเรามาลองเริ่มใหม่กันดูไหมคะ เรื่องจากเท้าของคุณนี่แหละค่ะ จุดที่เราใช้ทุกวัน แต่หลายคนไม่เคยใส่ใจจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ การวางเท้าแบบเดิมอาจจะชินไปแล้วเนอะ เดินเหมือนเดิม วางเหมือนเดิม น้ำหนักตกที่เดิมทุกวัน จนร่างกายไม่รู้สึกถึงอะไรใหม่เลย งั้นวันนี้ลองเปลี่ยนค่ะ แค่เล็กน้อยพอ คุณลองวางส้นเท้าลงก่อน แล้วค่อยๆ ไล่น้ำหนักไปยังฝ่าเท้าทีละนิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตั้งใจเกินไป แค่รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังก้าวนะ เท่านี้ก็พอ หลายคนพอทำแบบนี้จะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองแปลกไปเล็กน้อยค่ะ เหมือนเท้ามีชีวิตขึ้นมา เหมือนหัวใจรับรู้ว่า อ๋อ เรากำลังดูแลกันอยู่นี่นา การวางเท้าอย่างรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้เร็วขึ้นหรอกค่ะ แต่เปลี่ยนคุณภาพของทุกก้าวที่คุณกำลังจะเดินต่อไปต่างหาก บางคนบอกว่าพอเริ่มจากเท้าได้อย่างอื่นในตัวมันก็เริ่มปรับตามไปเองค่ะ ทั้งการหายใจ การทรงตัว และแม้แต่ใจที่เคยกระวนกระวาย ก็เหมือนเริ่มนิ่งขึ้นนิดหนึ่ง โดยไม่ต้องบังคับเลยด้วยซ้ำค่ะ ถัดจากเท้าก็ถึงเวลามาดูลมหายใจกันบ้างค่ะ เพราะถึงแม้หลายคนจะมองว่าการหายใจเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องฝึก ไม่ต้องคิด แต่ในความเป็นจริง ลมหายใจนี่แหละค่ะ คือเครื่องมือที่ช่วยปรับสมองและใจของคุณให้สงบได้ดีที่สุด โดยเฉพาะตอนที่คุณกำลังก้าวเดิน ลองฝึกง่าย ๆ แบบนี้ดูนะคะ เดินไปด้วยแล้วนับในใจว่า หนึ่ง สอง สาม ตอนคุณสูดลมหายใจเข้า จากนั้น หนึ่ง สอง สาม อีกครั้ง ตอนคุณปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ยาวๆ ให้จังหวะพอดีกับก้าวที่คุณกำลังเดินอยู่ แค่จังหวะสั้นๆ แบบนี้ ร่างกายของคุณก็จะเริ่มคลิกกับสมองทันทีค่ะ หลายคนที่ลองใช้วิธีนี้ เขารู้สึกได้ชัดเลยว่า ใจมันนิ่งลง แบบไม่ต้องพยายาม หัวไม่คิดวน ไม่ตีกลับไปกลับมาเหมือนเดิม แล้วสิ่งที่ดีต่อเนื่องกว่านั้น ก็คือสมองจะเริ่มแยกความรู้สึกออกจากความเครียดได้ดีขึ้น เหมือนเรากำลังตั้งจังหวะใหม่ให้กับภายในตัวเราเองเลยค่ะ บางวันคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาเดินนานๆ ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะคุณ แค่คุณเดิน สาม นาที แล้วฝึกลมหายใจแบบนี้ให้แม่น วันละนิด แค่ตรงทางเดินในบ้าน แค่ตอนล้างจาน หรือตอนเดินไปหยิบของในห้อง คุณก็ได้ฝึกสมาธิในรูปแบบที่ร่างกายชอบ และใช้ได้จริง โดยไม่ต้องหาที่เงียบ ไม่ต้องนั่งหลับตา ไม่ต้องบังคับใจเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าจะให้เดินดีเดินนิ่ง ต้องออกไปเดินในสวน ต้องมีพื้นที่โล่ง ต้องมีรองเท้าดีๆใส่เดินใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะคุณ จริงๆ แล้วแค่พื้นที่เดิมๆในบ้านคุณนี่แหละค่ะ ที่อาจกลายเป็นพื้นที่ฟื้นฟูใจได้ดีที่สุด ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีเดินให้ต่างออกไป ลองเดินในห้องนั่งเล่น วนรอบโต๊ะกาแฟก็ได้ค่ะ เดินช้าๆ สบายๆ แล้วฟังเสียงเท้าของตัวเองเบาๆ หรือถ้าไม่แน่ใจว่าจะเดินตอนไหน ก็ใช้จังหวะโฆษณาทีวี ระหว่างดูละครนั่นแหละค่ะ ลุกขึ้นมายืดตัว แล้วเดินรอบห้อง สองถึงสาม รอบ โดยไม่ต้องปิดเสียงทีวีด้วยซ้ำ เพียงแค่ใจคุณอยู่กับก้าวที่กำลังก้าวพอ อีกจุดที่หลายคนมองข้ามเลย คือห้องน้ำค่ะคุณ ไม่ใช่ให้คุณเดินในห้องน้ำนะคะ แต่หลังจากล้างหน้า ล้างมือ หรือตื่นเช้ามา ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำ ลองก้าวให้ช้า วางเท้าแบบที่เราฝึกไว้ สูดหายใจเข้าสามจังหวะ แล้วปล่อยออกช้าๆ ดูสักรอบก็ได้ค่ะ แค่นั้นก็เหมือนเป็นการตั้งศูนย์ให้ตัวเอง ก่อนจะเริ่มต้นวันจริง ๆ แล้วค่ะ การเดินที่ดีไม่ใช่การเดินไกล แต่คือการเดินที่เราอยู่กับมันทุกก้าว แม้จะอยู่ในบ้านก็ตาม บ้านที่คุ้นเคยนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้คุณฝึกเทคนิคเล็ก ๆ เหล่านี้ได้ทุกวัน โดยไม่ต้องจัดเวลาใหม่เลย คุณแค่ใส่ใจเพิ่มเข้าไปในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนร่างกายและใจ ได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากชวนคุณลองดูค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ได้ผลเกินคาดก็คือการยิ้มเบาๆขณะเดิน หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เกี่ยวกันยังไง แต่จริงๆ แล้ว รอยยิ้มเล็กๆ ที่คุณปล่อยออกมาโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งทำ มันส่งสัญญาณตรงถึงสมองทันทีเลยค่ะ ว่าฉันปลอดภัยนะ และนั่นทำให้ระบบประสาทที่ควบคุมความเครียด ความกลัว หรือความกังวล เริ่มคลายตัวลงโดยอัตโนมัติ บางคนยิ้มแค่ครึ่งปากนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจ แค่มุมปากยกขึ้นนิดเดียว เดินช้าๆอยู่ในบ้าน สูดลมหายใจเบาๆ แล้วปล่อยออกอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะคุณ สมองจะรู้สึกว่าฉันกำลังเดินอย่างมีความสุข แม้ไม่ได้หัวเราะ แม้ไม่ได้คุยกับใครเลยก็ตาม มันเหมือนการปล่อยพลังงานดีๆ เล็กๆ ไปกับจังหวะก้าวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องยิ้มทั้งหน้าเหมือนในรูปถ่ายหรอกค่ะ แค่รู้สึกอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วปล่อยให้ใบหน้าคุณค่อยๆ ผ่อนคลายขณะเดิน ก็เหมือนคุณได้คุยกับหัวใจตัวเองอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยเนอะ และนั่นแหละค่ะ คือความหมายลึกๆ ของการเดินเพื่อฟื้นฟูตัวเอง ที่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่คือการพาใจกลับมาอยู่กับเราอีกครั้ง อย่างอ่อนโยนที่สุดค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่คุณได้ลองเปลี่ยนจังหวะ ลองฟังเท้า ลองหายใจ ลองเดินในพื้นที่เดิมด้วยความรู้สึกใหม่ สิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ร่างกายที่เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แต่คือใจที่เริ่มเบาขึ้นโดยไม่รู้ตัว การเดินแบบมีเทคนิคไม่ได้ซับซ้อน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องออกนอกบ้าน แต่สิ่งที่มันให้กลับมานั้นกลับลึกกว่าที่คิดค่ะคุณ หลายคนอาจเคยคิดว่าการดูแลตัวเองต้องยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยนครั้งใหญ่ ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ความจริงคือบางครั้งของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณให้ตัวเองได้ อาจเป็นแค่จังหวะก้าวที่ช้าลงนิดเดียว ลมหายใจที่ยาวขึ้นอีกหน่อย หรือรอยยิ้มบางๆ ที่คุณส่งให้ตัวเองระหว่างเดินวนในห้องเงียบๆ มันคือความอ่อนโยนเล็กๆ ที่ใจคุณรอคอยมานาน ไม่จำเป็นต้องไปสวน ไม่จำเป็นต้องมีรองเท้าราคาแพง ไม่ต้องออกไปตามหาอะไรข้างนอกเลยค่ะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอาจอยู่ที่การที่คุณเลือกจะกลับมาอยู่กับตัวเอง ผ่านทุกย่างก้าวที่คุณกำลังเดินอยู่ทุกวันนั่นเอง และถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันใกล้ตัว และอาจเป็นประโยชน์กับใครสักคนในบ้าน ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาฟังด้วยนะคะ บางทีเราอาจช่วยกันดูแลกันจากเรื่องเล็กนิดเดียวแบบนี้เองค่ะ